สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มี Toyota นะครับ Prerunner ปี ศูนย์ห้า นะครับมานำเสนอนะครับคันนี้มาอีกแล้วครับเช่นเคยนะครับราคาเร้าใจสุดๆนะครับคันนี้ นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ตามไม่ทันคันก่อนๆนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนราคาโคตรเร้าใจเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับรอบคันนะครับไปชมกันครับ สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามพระรามแปดถึงพระรามเก้าเช่นเคยนะครับสีสันสวยงามนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ใครสนใจมาดูรถได้นะครับที่ หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง Prerunner นะครับปีศูนย์ห้านะครับ ราคาเร้าใจนะจ๊ะ ชมกันรอบๆคันนะครับ ชมกันรอบๆคันได้เลย สวยงามชัดเจนนะครับ ดูรถที่ประหยัดยนต์นะครับ รถมือสองประหยัดยนต์นะครับ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม อ่าผู้ที่ติดตามไม่ทันคันก่อนๆนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะจ๊ะ อ่าดูรอบๆคันพร้อมกันนะครับชัดเจนนะครับ ราคาเร้าใจนะครับคันนี้ สดผ่อนได้หมดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้นหลามนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในพร้อมๆกันนะครับ คัสซีสวยนะครับ ว้าวสวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงคล่องตัวนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงคล่องตัวคอนโซลสวยนะครับ เครื่องดีมากนะครับไม่ร้อนไม่ดันทางไกลสบายนะครับคอนโซลสวยมีจอทีวีด้วย เบาะไม่ขาดนะครับเบาะไม่ขาดขึ้นทรงนะครับ ทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับเครื่องดีมากไม่หยดไม่เยิ้มนะครับเครื่องแห้งๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเครื่องพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ห้องโดยสารสวยงามนะครับห้องโดยสาร สวยงามนะครับสวยงามอ่าดูกันนะครับทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ อ่าไม่ต้องรีบดูกันช้าๆนะครับเครื่องแห้งๆน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับเครื่องแห้งๆอัตราเร่งดีนะครับไม่ร้อนไม่ดันทางไกลสบายนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เพจเดิมอยู่ครบนะครับ อ่าชัดเจนเลยจ้า เดี๋ยวมาฟังราคาพร้อมๆกันนะครับคันนี้เร้าใจมากนะครับ อย่าช้านะครับให้เร็วนะครับอ่าน็อตไม่ขยับนะครับเออเอามาฟังราคาพร้อมกันครับ Toyota Prerunner นะครับ ปี ศูนย์ห้า นะครับ ตัวยกสูงนะครับ Toyota Prerunner ปี ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษกันไปเลยนะจ๊ะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ดูรถที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ